สวัสดีครับ อาจารย์ดร.เศรษฐศิรินิรันดรนะครับ ก็เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาศิลปะการแสดงคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าสาขาวิชาศิลปะการแสดงด้วยครับ ที่มาของกิจกรรมละครสร้างสรรค์สำหรับเยาวชนนะครับ มันก็เกิดขึ้นจากการที่ทางสาขาเนี่ยมีรายวิชาอยู่หนึ่งรายวิชาอยู่แล้วนะครับ มันเป็นวิชาละครสำหรับเยาวชนหรือ Theatre for Young Audience นะครับ กระบวนการการเรียนการสอนเนี่ยเราก็จะให้ทำความรู้จักกับผู้ชมที่เป็นเยาวชนก่อน เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราว นิทาน หรือว่าละครที่อยากจะนำเสนอให้กับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็ก แล้วพอได้รู้จักเด็กรู้จักเรื่องราวปั๊บเนี่ยเราก็จะมา ฝึกปฏิบัติให้สร้างเป็นละครขึ้นมาจริงๆ เมื่อสร้างละครสำหรับเยาวชนมาแล้วเนี่ยก็ให้เยาวชนได้เจอผู้ชมจริงๆนะครับ โครงการบริการวิชาการหรือแสนแสบโมเดลเนี่ยเป็นโอกาสดีที่จะได้นำกิจกรรมอันนี้ไปลงชุมชนจริงๆ ที่โรงเรียนวิจิตรวิทยานะครับ ชุมชนนวลจิตก็อยู่ติดคลองแสนแสบเลย โครงการบริการวิชาการนะครับเป็นแสนแสบโมเดลเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีเลย เพราะว่ามันก็จะทำให้เรามีจุดมุ่งหมายมากขึ้นนะครับกับรายวิชานี้วิชาละครสำหรับเยาวชนหรือ Theatre for Young Audience นะครับช่วงกลางของรายวิชารวมถึงตอนปลายของรายวิชาเนี่ยเราจะลงชุมชนนะครับ เราเริ่มต้นจากการที่เราให้นิสิตได้รู้จักธรรมชาติ ของผู้ชมที่เป็นเยาวชนก่อนนะครับเราก็พาเข้าห้องสมุดไปดูนิทานหรือว่าหนังสือวรรณกรรมสำหรับเด็กต่างๆ นิสิตเนี่ยก็จะได้เลือกนะครับเรื่องที่ตัวเองสนใจ คราวนี้พอได้เลือกเรื่องที่สนใจแล้วครับให้นิสิตเนี่ยเล่านิทานก่อนแล้วสุดท้ายไปเล่นละครให้น้องๆได้ดูนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันในช่วงปลายเทอมครับจากการวิจัยเรื่องการบริหารจัดการเทศกาลละครกรุงเทพปี 2564 นะครับในช่วงโควิด -19 กำลังระบาดเนาะแล้วเขามีมาตรการในการจัดยังไงมีการบริหารจัดการยังไงมีข้อปฏิบัติอะไรยังไงกับผู้ชมนะครับการที่เราไปจัดกิจกรรมเล่นละคร ให้กับเด็กๆในชุมชนดูนะครับมันก็คือเป็นลักษณะคล้ายๆกันเลยนะกับมาตรการความปลอดภัยหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ยังคงจะต้องมีแนวทางต้นแบบเนี่ยจากเทศกาลละครกรุงเทพจากงานวิจัยนี่แหละไปเป็นแนวทางปฏิบัติในการเล่นละครให้น้องๆดูในโครงการบริการวิชาการละครสร้างสรรค์สำหรับเยาวชนอันนี้ครับสำหรับโครงการละครสร้างสรรค์สำหรับเยาวชนเนี่ยนะครับก็เป็นโครงการที่เราไปลงที่ชุมชนนวลจิตนะที่โรงเรียนวิจิตรวิทยา ซึ่งชุมชนบริเวณนั้นนะครับเป็นชุมชนของศาสนาอิสลามเนาะมีชาวอิสลามนะครับแล้วก็ชาวพุทธหรือว่าศาสนา ต่างๆเนี่ยก็อยู่ร่วมกันนะครับเราลงเข้าไปในชุมชนเพื่อที่จะสามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆจากมหาวิทยาลัยนะกับน้องๆในชุมชนใครที่ต้องการที่จะมาสมัครหรือมาร่วมกิจกรรมไม่ว่าใครก็ตามสามารถเข้าร่วมได้ ละครก็ ส่งเสริมแนวความคิดในการอยู่ร่วมกันในการรู้คุณค่าของตัวเองการรู้คุณค่าของคนอื่นทำยังไงให้สังคมเป็นสังคมที่อยู่ร่วมกันได้ผ่าน ข้อคิดในละครผ่านกระบวนการทำกิจกรรมและผ่านวิธีการที่เรามองทุกอย่างเท่ากันครับ วันที่เดินลงจาก เรือ คลองแสนแสบอะครับแล้วเข้าไปแบบ เห็นมัสยิดเห็นโรงเรียนเนาะแล้วก็เดินบุกเข้าไปในชุมชนในฐานะคนที่สร้างงานศิลปะแล้วเรากำลังจะมาทำกิจกรรม ละครสร้างสรรค์เนาะศิลปะการแสดงหรือว่าศิลปะ มันสามารถ ตอบสนองความต้องการอะไร คนในชุมชนได้เยอะมากเลยครับ ถ้าเป็นเยาวชนเนี่ยเราก็ได้ลองทำแล้วเนาะเห็นประกายในแววตาของเขาอะครับว่าเขาตื่นเต้นเขามีความสุขมากกับการที่เขาได้ทำอันนี้เนาะ แล้วถ้ากิจกรรมเนี้ย มันไม่ได้เพียงเกิดมาจากการสร้างสรรค์ของพวกเราล่ะกิจกรรมอะไรที่ศิลปะการแสดงหรือศิลปะสามารถตอบโจทย์ให้กับชุมชนได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่ามันก็สามารถเป็นงานวิจัยที่ตอบสนองได้ทั้งคนในชุมชนตอบสนองทั้งในแง่ของสถาบันการศึกษาที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อชุมชนนะครับชุมชนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปกรรมเพื่อสังคมครับมันเกิดขึ้นจากการที่พวกเราทุกคนในคณะ หันมาดูตัวเราครับว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่เรามีจุดแข็งคืออะไรเนาะละครสร้างสรรค์สำหรับเยาวชนเนี่ย จริงๆมันก็เป็นกิจกรรมที่ทำมาอยู่พักหนึ่งแล้วนะครับมุ่งกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ที่คลองแสนแสบนะครับทำละครสำหรับเยาวชนเป็นแบบไหนเดินลงชุมชนเป็นแบบไหนความต้องการของชุมชนเป็นแบบไหนอันนี้คือสิ่งที่เราเรียนรู้กันในคณะแล้วก็ กระจายแผ่ขยายนะครับเผื่อแผ่ไปยังชุมชนเราก็มีความสุขเขาก็มีความสุขแล้วก็ได้มีประโยชน์ร่วมกันนะที่จะทำให้แบบ กิจกรรมดีๆเกิดขึ้นความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นปลูกฝังสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วก็เป็นระบบนิเวศที่ดีนะครับ